สวัสดีจ้า เปิดเหม่งมาเลยวันนี้ก็วันสบายๆนะคะ มาทำทอล์กเมื่อมีเวลาก่อนที่ จะหายตัวไปอีก <laughs> นะ ก็วันนี้มาคุยเรื่องที่ สาวๆหลายคนก็สนใจเหมือนกันนะคะ ในเรื่องการ ทำเลเซอร์ที่เมื่อก่อนพอมีคนถามมาแล้วก็เราตอบไม่ได้หรอก ก็คือหาข้อมูลให้แล้วก็ดูเอาเอง แต่ว่า เมื่อเดือนก่อนได้มีโอกาสไปทำเลเซอร์มา เดี๋ยวจะมาเล่าความรู้สึกให้ฟัง ย้อนกลับไปเมื่อตอนปลายเดือนกุมภานะคะ เราได้รับเชิญจากคุณหมอเติ้ล เจ้าของคลินิก The Klinique งงปะ เจ้าของคลินิกชื่อ The Klinique นะคะ ก็ที่ไม่รู้คุณคุณกันหรือเปล่าที่มีน้องแพนเค้กเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ก็ได้รับเชิญจากคุณหมอให้ไปทำหน้า คือให้เข้าไปพบคุณหมอก่อน แล้วก็จะทำอะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็คือไปทดลองทำนั่นแหละ ความรู้สึก ด้วยความที่เราไม่เคยทำก็เออไปไปทำดีกว่า อยากลอง เราไปที่สาขาสยามค่ะ จริงๆ The Klinique เขามีเยอะมากหลายสาขามากนะคะ ก็ไปที่สาขาสยามอยู่ซอยเก้าอืมอยู่ตรงลานจอดรถร้านสีฟ้าใครคุ้นๆบ้างหรือเปล่าไปถึงก็ไปตามนัดไปเจอคุณหมอเติ้ลก็แบบเออคุณหมอน่ารักมาก พูดคุยกันเองมากแล้วก็หน้าใสมาก <laughs> อิจฉาคุณหมอผู้ชายนะ แล้วก็เออหมอให้ไปคลีนหน้าล้างเมคอัพออกก่อน เรียบร้อยเสร็จก็เเข้าพบคุณหมอ เรามีปัญหาไหมมีมีปัญหาตั้งแต่ตอนปลายปีที่แล้วค่ะ ช่วงน้ำท่วม แพ้น้ำประปาอย่างรุนแรงมากคือผดขึ้นสิวขึ้น ก็ในแฟนเพจก็น่าจะเห็นเนาะว่าแบบเรามีลงรูปให้ดู ก็ต้องพึ่งการกดสิวรักษาสิวเช็ดน้ำเกลือแบบสารพัดแต่ว่าตอนน้ำมันแบบมันไม่ไหวจริงๆอะหน้าหน้าแบบเอาไม่อยู่เลยแล้วมันเห่อะแล้วด้วยความที่แบบสีผิวแบบนี้อะค่ะ มันก็เลยเห็นรอยดำรอยแดงแบบฝังลึกแล้วก็ชัดเจนมาก ช่วงนี้มันก็ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นอะไรมาก เพียงแต่ว่ามันจะมีช่วงสิวฮอร์โมนปกติอะค่ะ ทุกเดือนจะเป็นสิวฮอร์โมนอยู่แล้ว แต่ว่าไอ้รอยที่ทิ้งไว้มันก็มีมีทั้งเป็นรอยแดงแล้วก็รอยฝังลึกบ้างเหมือนกัน คุณหมอก็เลยแนะนำให้ ทำเลเซอร์สองตัวนะคะ มีทดลองไปมีเอ่อเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่า ภาษาทางการแพทย์เราไม่เป๊ะไม่แม่นนะ วันนี้เราจะพูดภาษาบ้านๆอธิบายกันไปนะ ก็เป็นตัวแยก ตัวหนึ่ง วาย เอ จี นะคะ เขาจะย่อมาจากสักอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวจะอินเสิร์ตให้ดู ก็มันจะเป็นเขาเรียกว่าเลเซอร์ที่สามารถรักษา เอ่อพวกฝ้ากระหรือว่ารอยที่มันลงลึกเข้าไปในผิวชั้นในอะค่ะ มันจะทำการยิงเข้าไปแล้วก็ เอ่อไปทำลายเม็ดสี นะข้างใต้ผิว คือมันจะยิงมาสองแบบ ยิงลงลึกแล้วก็ยิงตรงบนผิวด้วยก็คือรักษารอยด่างดำทั้งบนทั้งล่างได้ การยิงก็แบบว่าเขาจะมีการทาเจลเย็นๆ แล้วก็ให้ใส่แว่นตา อืม เราก็ต้องใส่ คุณหมอก็ต้องใส่นะ แล้วก็ ยิง ไอ้ตอนใส่เนี่ยมันก็มืดๆเราไม่รู้สึกอะไรหรอก แต่มีให้ให้น้องเขาแบบถ่าย คลิปไว้ให้ เพราะว่าอยากเห็นเนี่ย อยากเห็นว่าตอนยิงมันแบบเป็นยังไงบ้าง สรุปมันก็คือออกมาเป็นแสงแบบ เหมือนยิงเลเซอร์อะแบบ <laughs> เห็นเห็นคลิปที่หลังก็โอ้เยอะขนาดนี้ แต่จะบอกว่าความรู้สึกอะไม่ได้เจ็บ ไม่ได้เจ็บอะไรเลย คือเหมือนกับมีอะไรมาแปะแปะผิวเหมือนเอายางอะไรมาดีดนิดๆอะค่ะ แปะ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 ไปเรื่อยๆ อยากเห็นนะสิ ไปดูกัน ในภาพมันอาจจะดูแบบเอ้ย เยอะ เยอะมาก แต่จริงๆความรู้สึกมัน มันไม่ได้รู้สึกรุนแรงอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็คือทนได้ธรรมดา เรายังนอนคุยกับคุณหมอ ก็คือพูดคุยกันแบบขอข้อมูลอะไรที่เป็นประโยชน์เป็นความรู้กับคุณหมอนะคะ การยิงเลเซอร์แบบนี้มันสามารถ เอ่อ รักษาพวกรอย ลึกๆอะค่ะ แบบปากรอยค้ำ ทำให้ปากแบบดูสดใสขึ้น แล้วก็มีอะไรกว่า พวกฝ้า ฝ้าลึก กระลึก อะไรที่มันลึกแบบลึกเข้าไปข้างในผิวชั้นในอะค่ะ ตัวนี้สามารถช่วยได้นะ หลังจากเสร็จพานนี้นะคะ ก็ได้ไปต่อกับ ไปต่อแบบเหมือนเล่นเกมอะ <laughs> Dual Yellow เป็นเลเซอร์อีกแบบหนึ่งที่คุณหมอว่าเป็นเลเซอร์หน้าใสที่ตอนนี้ได้รับความนิยมมากแล้วก็ได้ผลมากนะคะ ก็คือตัวนี้จะเป็นการรักษา พวกเอ่อ รอยแดง เขาเรียกว่าอะไรอะ เส้นเลือดฝอย หรือรอยจากร่องรอยจากสิว แล้วก็อืม เป็นการกระตุ้นคอลลาเจนให้ผิวดู อ่อนเยาว์ขึ้นอย่างนี้ด้วยนะ ตัว Dual Yellow นี่จะเป็นการไม่ได้ทาอะไร คือเป็นการเป่าลมเย็นนะคะ แล้วคุณหมอเขาก็ยิงเลเซอร์ไป ไอ้ตัวนี้ความรู้สึกจะเหมือนมีเข็มเล็กๆ เล็กๆ เล็กๆ เล็กมาก แบบจิ้มหน้า จึ๊ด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  เงี้ยค่ะ สบายๆ ไม่มีปัญหา เสร็จจาก part ตรงนี้ ก็ เราอย่างที่บอกนะคะ ก็ปรึกษาคุณหมอเรื่องอาการแพ้ พวกผดผื่น พวกอะไรที่ทั้งหลายแหละที่มันมาจากน้ำท่วมค่ะ คุณหมอก็เลยให้เข้าไปฉายแสงฆ่าเชื้อสิว แล้วก็อาการแพ้ อันเนี้ยสนุก เออ ก็บอกว่ามันจะเป็นกล่อง เหมือน เหมือนแบบ นึกถึง นึกถึงซูเปอร์ฮีโร่อะตอนจำศีลอะตอนที่แบบเก็บพลังอยู่อะเอออย่างนั้นแหละคือเอาหัวเข้าไปใช่ป่ะแล้วเขาก็จะมีเป็นครอบฝาครอบอย่างนี้ เป็นการฉายแสง อุ่นๆจะเป็นแสงสีฟ้าค่ะเราก็ใส่แว่นตาใช่ไหมแล้วก็เขาก็จะเป่าฉายแสงตรงนี้ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง คือเพลินมากอะอุ่นอุ่นแล้วก็เพลินเพลินแล้วก็หลับ เชื่อปะหลับไปเลยหลับแบบเคลิ้มหลับไปเลย มาตื่นตอนที่แสงมันเริ่มเปลี่ยนเป็นแสงสีแดงแดงส้มๆแล้วก็เฮือกขึ้นมาเฮ้อ ที่นี่ที่ไหน <laughs> กำลังฝันแบบอะไรเพลินๆไปอยู่ สำหรับสองตัวแรกนะคะที่ถามคุณหมอมาก็คือต้องทำต่อเนื่องเพื่อให้ได้ผลดีนะคะ น่าจะประมาณสามครั้งถึงห้าครั้ง แต่มันก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละคน แต่ทั้งทั้งสองตัวมันจะเริ่มเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรก เพียงแต่ว่ามันไม่ได้หายหายไปเลยรอยดำหายไม่ได้วิเศษอะไรขนาดนั้น สามารถออกแดดได้ไหม จริงๆคุณหมอให้หลีกเลี่ยงแดดนะคะ แต่ไม่ถึงขนาดแบบห้ามโดนแดด ก็คือสามารถทากันแดดที่มีค่า เอส พี เอฟ สูงเพื่อปกป้องได้นะคะ ผิวก็จะออกมาแบบแดงๆนิดหน่อย แต่ว่าเอ่อไม่ได้ถึงขนาดเบิร์นแบบ แดงเข้มจนออกไปไหนไม่ได้ ก็แค่แดงๆเหมือนเราไปออกกำลังกายมาอะไรประมาณนี้ สำหรับตัวที่สามที่ไปฉายแสง อันนี้เราชอบมาก เพราะว่าหลังจากที่ไปทำอะนะ คือสองอาทิตย์หลังจากที่ไปฉายแสง ไม่มีผดขึ้นเลยอะ ไม่มีแบบ ไม่มีผด ไม่มีอาการสิวหรืออะไรขึ้นมาเลย แบบเลิศมากตัวนี้ครั้งแรกก็เห็นผลเลยนะคะ แต่คงต้องหาเวลาไปทำเองเพิ่มเพราะชอบมากไอ้ตัวเนี่ยฉายแสงฆ่าเชื้อเนี่ย วันนี้ก็เมาส์มันนานแล้ว เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
จากใจ